สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะเตรียมแนวกินค่ะ มือใหม่เริ่มต้นขึ้นเติมพลังอีกแล้วนะคะปลาได้เนื้อสับค่ะ อันนี้เป็นเนื้อสันในนะ อ่า แฟนเขาอบนะแล้วก็แบ่งให้ปลาไว้ทำลาบนะคะ อาหารอีสานขาดบ่ได้ค่ะ อาหารเผ็ดๆนะคะ ขาดบ่ได้แต่ว่า อ่า เมื่อวานนี้อดสากินกินอบนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิได้ ลาบค่ะ ลาบแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้เลย แต่จะทำให้สุกก่อนกินนะคะเนาะ อุ้ยน้ำลายไหล นี่สับแล้ว สับตามแห้งไปละค่ะบ่ละเอียดปานใดดอก มาค่ะ เตรียมหาแนวกินมากินนำกันเนาะค่ะปลาคั่วเขาคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวก่ำค่ะ เพราะว่า อ่าข้าวขาวนี่หมดแล้วสิได้ย่างไปซื้อจักโลสองโลอยู่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเตรียมแนวกินมากินนำกันเนาะค่ะ ไว้เจอกัน part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ลาบปลาแล้วแล้ว ลาบงัวผู้ใดถาม ผู้ใดถามหาลาบงัว มาได้ค่ะ มาได้โอกาสกินลาบงัว ลาบวัวนะ ภาษาอีสานก็จะเอิ้นลาบงัวเนาะ ภาษาเหนือก็สิคือกันแม่นบ่คะ ลาบจิ้นบ่ โอ้ เขาคือสิบ่ติดมือหลายปานใดดอกค่ะมื้อนี้ข้าวก่ำแหม มันบ่ได้เหนียวปานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวนะคะ อืมใหญ่เหรอ อืม เหมือนเต้าส่วนเลย เป็นมันห้านาทีนะคะ มีรุ่นแบบรุ่นบด ของหวานนะคะเนี่ย อืม บดหนึ่งแล้วก็ อันนี้เป็นเชื่อมใช้น้ำตาลค่ะ อืมหวานจ่วยๆมาค่ะนักกินมากินนำกันค่ะ อืมนึกว่าลืม กดกล้อง อืม พักไปไหม ซื้อคันซื้อ สลัดมาบ่ค่ะเราก็สิได้ลอก เราสิได้ อ่า กินข้างนอกมันก่อนนะคะ สุดท้ายเราก็เหลือใจสลัด แต่ว่าลางคนก็สิแบบผ่าครึ่ง อาจจะเลือกกินใจมันก่อนนะคะเนาะ แล้วแต่ลางเทื่อแหละค่ะปลา อืม ถั่วเนี่ย ทั้งอยากจะตำถั่วค่ะ แต่ว่าคือสิหลายอย่างโพด ถ้าเป็นเนื้อสุกนะคะ มันก็สิคุยยากแหน่จักหน่อยไหมค่ะ มันบ่คือเนื้อแบบเหนียวแบบแบบดิบนะคะเนาะ ถ้าเหนียวแบบดิบมันจะติดกันนะคะ เสียงนกน้อย มื้อนี้ทรงสิมีแดดค่ะ หลังจากที่บ่แดดหลายมื้อ เดี๋ยวสิได้ย่างไปซื้อแบบ ซื้ออาหารไทยอยู่ค่ะ ไปหาเบิ่งผัก ข้าวเหนียวขาวหมด ข้าวเจ้าเหลืออยู่ซาวโลค่ะ เหลืออยู่ยี่สิบโล ข้าวก็คือข้าวว่าแม่นแล้วนะคะ ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้ามันก็ ให้ความรู้สึกที่แบบ แตกต่าง ว่าเรากิน กับเมนูหยังนะคะ ลางเทื่อถ้าบ่ ยึดติดก็ก็กินได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลางเทื่อก็ ถ้ามันมันมีให้เลือกมันมีตัวเลือกนะคะก็อยากกินข้าวเหนียว กับลาบอืม เนี่ยหกดีค่ะ ลูกสาวจะไม่ชอบกินส่วนนี้ เขาก็จะเหลือไปให้ป้า น้องหมามาแล้ว อืม อืมบังโดด ขึ้นมามาแล้ว ขึ้นมา เป็นแผลที่คาง เป็นคือคนเป็นเกี้ยน บ่แม่นเป็นคือหมาอยู่เมืองไทยบ่เด้หึ ได้มาหาหมอไหมอะ ตัดขนถึงได้รู้ว่า ว่าเขามีแผล ไม่ใช่แผลแบบเลือดนะ แต่ว่าเป็นเหมือนผิวหนัง เขากับซีนมะ หืม ซีนทอด เดี๋ยวตบปะ ทีหลัง รอก่อน อืม เบสใส่ช้อนตักกินมา อืม พอแล้วค่ะ เขา หลายคำแล้ว อืม หอมซอสแม็กกี้ ยันรีทางดังจ้ะ อันนี้เป็น รสส้มๆค่ะรสบักนาว ส่วนมากจะเฮ็ดแบบขมๆ ทำไมไม่กินเปรี้ยว อืม พี่หิวแล้ว เดี๋ยวแม่ไปหาอาหารให้กิน ผสมเนื้อให้ด้วย ลาบงัว บ่ได้กินนานแล้ว อืม ตัดขนให้ที่ค้างไม่หมด พอจะมืดเหนียวแล้ว คืออยากจะมาจับซ่อนกินของหวานค่ะ อืมนั่งนั่งซิด นั่งรออยู่ตรงนั้น ทำไม โกนหนวดออกให้ไม่หมด รีมีหนวด นั่งสวยๆนะอืมอืม <laughs> ไปหาแมวไป หาแมวเด้อไป ให้แม่กินอิ่มก่อนแล้ว ในแมวอยู่ไหน หืม หาแมวไป เริ่มตัด เริ่ม เริ่มจะเก่งในการตัดขนน้องหมาเองแล้วนะ เพราะว่า ตัดมาแบบ หลายครั้งแล้ว อืม อืม เดี๋ยวอาหารเขาไว้ในตู้เย็น อันนี้จะตำถั่ว ในมื้อถัดไปนะ กินกับผักที่เหลือกับลาบที่เหลือ ลาบลายพดกับมันเนี่ย ทำแล้วไว้อุ่นกินวันหน้าอีก ในหม้อก็เหลือ อื้อหือ แสงแสงเขามาในบ้านดีนะคะเนาะ ก็ได้มองเห็นฝุ่น ที่แบบ ต้องทำความสะอาดซะแล้ว ถ้ามีแสงมันอย่างนี้แหละ มองเห็นฝุ่นดีขนาดเลย ขอบคุณที่นั่งกินข้าวนำกันเป็นหมู่กันสู่คลิปนะคะ จั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆเห็นช่องเจ้าของนะคะเนาะ ช่องปาก็สิเน้นอาหารเน้นกินนะคะ เวลาเวลาเรากินมันก็จะสบายนะคะเนาะก็ได้มากดวิดีโอหาหมู่กินข้าวนำแต่ว่าคันลางเทื่อก็สิมีแบบน้องหมามากวนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะบ่จักหน่อยดอกกวนแทบทุกคลิปแหละค่ะ เพราะแต่ว่าจะไปนั่งข้างนอกแล้วล็อกประตูบ่ให้เข้าไป อันนั้นก็ยิ่งทำเสียงดัง เพราะว่าเขาก็อยากออกไปกับเราข้างนอก ถ้าเราเขาถูกขังไว้ข้างในแล้วเขามองเห็นเราอยู่ข้างนอกนะคะ นอกจากว่าจะไปกินที่โรงรถเขาถึงจะไปหาเราไม่เจอ ถ้าชั้นหนึ่งสองสามบนบ้านน่ะก็จะหาเราเจอนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงน้องหมาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนทำคลิปนะ มันนี่ดูฮะดูตัวดีมีกลิ่นลาบติดแล้ว ดูมือแม่กินลาบไป ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาใหม่ๆนะคะเนาะคนที่ติดตามมาตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บายค่ะ